สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำวันนี้เราก็มองว่ามีแนวโน้มที่จะลงต่อได้นะคะ โดยก่อนหน้านี้ก็มี rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลง ปัจจัยที่กดดันก็ยังเป็นเรื่องค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่ยังแข็งค่าขึ้นนะคะ ภาพแนวโน้มทางเทคนิคก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกรณีรัสเซียยูเครนแล้วก็ชาติตะวันตกถ้าหากว่ากลับมาตึงเครียดมากขึ้น ก็อาจจะเป็นแรงหนุนราคาทองคำได้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศนะคะ มีดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนที่ร่วงลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้านะคะ แบงก์ชาติจีนก็ส่งสัญญาณเลิกอุ้มเอกชนนะคะ ชี้ว่าการผิดนัดชำระหนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศของสหรัฐในคืนนี้นะคะ มีช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนมีนาคมนะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ก็อ่อนตัวลงจาก ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมื่อเดือนก่อนหน้า ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงต่อ ซึ่งถ้าหากว่าลงมาครั้งนี้นะคะ หลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็จะลงมาที่แนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย สำหรับแนวรับนะคะ ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็จะมาที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปด ส่วนแนวต้านมีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ยังให้ trading short นะคะ เมื่อราคา rebound ขึ้นมา สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ